บันนี้วันที่14กุมภาพันธ์2568เป็นครั้งที่43ที่ข้าพเจ้านางสาววริศราสายบุตรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปะริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจาร,รย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอาาัขรพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอบทที่หนึ่งบทสวดชมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคันฉันตุเทวตาสัทธรมังมุริราชสาสะสนันตุสักขโมกะทางสักเคกาเมจรูเปคิริสิคารัตะเตจันทาริเคเวิมาเน ทีเปรเถจะคาเมตรุวนาคหาเนเคหวะวัตถุมหิเคเตพุม,มาจะยันตุเทวาจาระะลาทราวิสเมยักขะคันธรมพธาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวราวัจานางสาทุโหมสุนันตุธรรมสวนากาโลอยัมพัาตาธรรมสวนาาโลอยัมพันตาธรรมสวนากาโลอยัมพันตาบทาาาาที่สองบทบูชาพระตนตรยัย อิมินาสกาเรณะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอารหังสมาสัมบทโพระควาพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิสวาขาตโตพระขวตาธโมธรรมังนามาซามิสุปฏิปโนพระขวโตซาะกะสังโคสังฆังนามามิ บทที 4, 800, 800, ện, ่ส uh ่บทสวดนมัสการสิทธิคาถานโมตตสาพภะควโตุระหัตตสัมมาสัมพุทธสะนโมตตสาพภะควโตุระหัตตสัมมาสัมพุทธสะนโมตตสาพระควโตุระหัตตสัมมาสัมพุทธสะบทที่5บทสวดใรสารณคมนปาถะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยมปีสร้างังสารนังคัจฉามิ ตติยมปีพุทธังสารนางคัจฉามิตติยมปิธรรมังสารนางคัจฉามิตติยมปิสร้างังสารนางคัจฉามิบททีดด่หกบทสวดสวัสจจก,กิริยาคาถา นัตถิเมสสระณังอัญญังพุทโธเมสสระณังวรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะสุติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสสระณังอัญญังธรรมโมเมสสระณังวรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะสุติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสสระณังอัญญังสังโฆเมสสระณังวรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะสุติเมโหตุสัพพทาบทที่7พุทธานุสติ อิติปิโสภะขวาระหังสมาสัมปทโธโวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทวอนุตรโรปุริสธรรมะสารทิสทัทเทวมนุษานางพุธโธภะขวาตีบ 8. ทที่ธรรมานุสติสวะฆาโตภะขว,วาตาธรมโมสันติติโกะกาลิกากวโวกเอหิปัสสิโกโอปะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญยุหิตีบทที่กสังฆานุสติสุปฏิปันโนภะขวโตสาวกสรังโค คืชัปฏิปันโนภะขวัตตัวเศร้าวกรังโคยายาปฏิปันโนภะขวัตตัวเศร้าวกรังโคสามีจีปฏิปันโนภะขวัตตัวเศร้าวกรังโคยญาติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสาบุคาลาเอสสะภะขวัตตัวเศร้าวกรังโคอาวเนยโยปาห์เนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการะณีโยอนุตรังปุญญเขตตังโลกาสาติบทที่สิบรัตนสูตร ยานิทะปูตานิสมัมมคตานิภุมมานิวายานิวะอัตถาลิเคสเพัพเเวปูตาสุมาาพะวันตุอโทปิสังกัจจสุนันตุภาสิตังตัสสมาหิปูตานิสาเมธะสัพเพเมตังกโรถะมนุสิยาปชายะทิวาจารโตจะหารันติเยผะริงตัสสมาหิเนรักขะทะอปปัมตายังกินจิวิ ตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนะโมนะโนสะมังอิทิตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวุวติโหตุพยังเวราคางังอามตะตังปณิตังยะทัะคาสกยมุนีสัมมาหิโตนะเนนะธรรมเมนะสัมมติกิจิอิธัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวุวติโหตุยัมพุต ท,ทัเศรษฐาปาริวัตยนีสุจริงสมาทิมานันทริกัญญะมาหสมาทินานเตนะสมโมนาวิชติอิธัมพิธรรมเมรัตะนาบณิตังเอเตนะสสุเจนสวัตติโหตุเยบุคลาอัทธสตังปัสสาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตสันทักขิเนยะสุขตัสสะสาวกาเอเตสุ ทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครตัตนงปณิตาเอเตนสัสเจนะสวัตติโหตุเยสุปยุตตามานาสาธรรมเหนะนิมกามิโนโคตะมาสาสะนัมหิเตปติป,ต,ปตาอามาตังวิไคหะลันทามุธานิพุติงวิชมานาอิทัมปิสังเครตัตนงปณิตาเอเตนสัสเจนะส,นสวัตติโหตุ ยะทินยะคิโลปะธาวิงสิโตสิยาจะตุมพิวเตพิอาังามกัปัมปิโยตตะตุปะม,มังสัพปุริสังวัฏามิโยอาระยะสจานิอเวจจะปสติอิทัมปิสังเคระตะนาวปณีตตงเอเตนะสเจนะสวัติโหตุเยอริยสสจานิวิภาวยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตนหนติผู้สัมปะมัตตา นาเตภวังอัฏมะมา,มาทิยันติอิทธรมปิสังเครรตนาปนิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุสหาวัสทัศนสัมปทายะตยสุธรรมะฉิตาภวันติสกายะทิติวิจิกิจิตตจะลีลามะตังวาปิยะทัติกิจิตจต,ต,จจตุหาปเยหิจะวิมุวิปมุตโตจะทานิธานานิ อภพโภกาตุงอิธรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัตติโหตุกิจจาปิโสกมังกรติปาปการกาเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภพโพโสตสะปัจจะทายะอภพปตาทิตตะปัฏสะอุตตาอิธรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัตติโหตุ วะนภคคุมเพยทากุสิตังเขคิมหานะมาสีปัทมาสเมินคิมเหตัตะทูปะมังธรรมาวรังอเทสยินิพากขะมิงปะนาวังหิตายะอิทัมปีพุทธะตนะนังปนิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวารโอวารัญยุวัดโทวราหารโออนุตตโรธรรมาวรังอเทสยิอิทัมปีพุทธะตนะนังปนิตังอิเตนะสัจเจนะสวัติโหตุคีนันปารานัง นาวารางังนติสัมภาวางังวิรัตะจิต,ตายติเกภาวัสตส밍เตคีณะีชาอะวิวุธิจธานิพตินธีระธีระยะถายามปทีโปอิทัมปิสังเครัตนางปณะิตังเอเตนะสเจนะสวัตติโหตุยานิถะภูตานิสมะกานิพม,มานิวายานิวะอัถริเทะทะกตถาคตังเทวนามนุสสะโวชิตังพุทธังสะ นามัสสามะสุวัตติโหตุยานิธาปูตานิสมะขตานิภุมมานิวายานิวะอัตถาริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธรรมังนามัสสามะสวัตติโหตุยานิธาปูตานิสมะขตานิภุมมานิวายานิวะอัตถาริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนามัสสามะสวัตติโหตุบทที่สิบเอ็ดอาตารนะติยปาริศ สพะโรคะวินิมตโสสตสภะสตตาปวาัสิโตสภะเวระมาติกันโตนิพุตโตจตุว,งาวาังภวะสภพติโยวิรัติสตุสพะโรโควินัสสตุมาเตภะว,วันตารโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทานาศิริสะนินจังวุฒาปจาย,ยโนจัตตารโอธรรมวัฒนติอายุวนันโนสุขังพลัง บทที่1ิอธิตยปริยายสูตรเอวังมีสุตังเอกังสมยังพระาวาขยายังวิหารติขยาสีเสษสติงพิขุสหเสนตันตระโคพระาวาพิขุอมันเตศีสัพพังพิขเวอธิตตังกินจะอธิพิขเวสัพพังอธิตตังจักขกพิขเวอธิตตังรับ วูปาอธิตตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัพพสูอธิตโตยัมปิตังจักขุสัพพจัปัจยาจัปจติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาทุกสุมุตขะวังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกีนาโทสกกีนา โมหคกินาอธิตังชาติยาชาลามะาะเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนะสิหิอุปยาสิหิอธิตันติวาทมิโสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสพสุวะทิโตยมปิทางโสตสปสุสปสจจะญาปจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกสุโมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคักินาโทสักินา โมหะกินาอธิตังชาติยาชาลามะเนเนนะโสเกหิปริเตวิหิทุกขิหิโทมนัสสิหิปยาสิหิอธิตันติวาทมิ กานางอทิตังคันธาอาทิตางคณะวิญญาณังอธทิตังคานะสัมปัสดุทิโตยมปิทางคณนะสัพพัจจะยาปัจจิเวทยิตังสุขังวะทุกขังวะทุสุโมสุขังวะตามปีอธทิตตังเกณะอาทิตตังอาทิตตังราคัดกินาโตสักกีนาโมหัดกินาอธทิตตังชาติยาชาลัมนาเนนะาสุเกหิปริเทเวหิทุกเขหิทมนะสีหิอุปยาสิหิอทิตตันติวาธมิ ชีวหาทิตตารสาทิตาชีวหาวิญญาณังอธทิตตังชีวหาสัพพะโสทิตโตยามปีทางชีวหาสัพพะจัปจยาปัจติเวทิตตังสุขังวาทุขังวาทุกสมุขสุขังวาตัมปีอธทิตตังเกนะอธทิตตังอธทิตตังราคะกินาโทสกกนาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชาลามณนะเนนะโสเกหิปริเทเวหิโรมัสสหิปยาสิหิอทิตตันติวาธมิ ที่ต่างชาติยาชาลาม่ในนัดโสเกหิปริเทวหิธุมทเกหิธมรักยีประญาต อาิตตันติวาธมิกายวัติโตคนธรรมภาทิตากายวิญญาณังอาทิตตังกายาศพฏสวัติโตยัมปิทังกายสัพศปัจจายาปัจจติเวทิตตังสุขังวาทุขังวาทุกสมุสขังวาตัมปิอาทิตตังกีนาอาทิตตังอาทิตตังราคักีนาโทสักกีนาโมหะเตเินาอาทิตตังชาติยาชาลัมนาเนนาสุกีหิปริเทวีหิทุกีโทมนาสีหิปยาสีหิอาทิตตันติวาธมิมโนวัติโตยัมธรรมาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัศปฏิวัติโตยัมปิทังมโน สัมผัสจะปัจจายาปัจจติเวทยยตังสุขังวาทุกขังวาทุกสมุมสุขังวาตัมปีอะทิตตังเคนะอธทิตังอธทิตตังโรคัขีนาโทสักขีนโมหัดขีนาอธทิตังชาติยาชาลมนาเนนะสสเกหิปริเทวีหิทุกขหิทุมณสิหิอบยาสิหิอวติตินติวัธมิเอวังปัสสังพิขเวสุตตวะอริยสาวกโกจักขุสมิงปีนิมินตติเรวิสปีนิมินตติจักขุวิญญาณิปีนิมินตติจักขุสัมผัสเสปีนิมินตติ ยามปีทางจักกุสปัสปัจยาปัสติเวทจิตังสุขังวาทุขังวาทุสมุขสุขังวาตัสสเมิงปินิพินติโสตัสเมิปินิมินติสัทฐสุปินิมินติติโสตวิญญานิปินิมินติติโสตวิญญา สตสัมผัสิปินิมิติยัมปิทางสตสัพพะปัจียปัสสติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุสุมุสุขังวาตัสสิมิงปินิมินติติกานาสมิปินิมิติตขันธิสินิมิติตขานวิญญาณิปินิมิติติาสัมภสิปินิมิติยัมปิทางขาสัมปะสัจจียปัสสติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุสุมุสุขังวะตัสสิมิหาปินิมินติติชีวหาส ปัจจปจยาปจติเวท يتي ตังสุขังวาทุกขังวาทุกขสมุสุขังวาตัสสมีปินิมีนติกายะสัมปินิมีนติคนทำภิสปินิมีนติกายะวิญญาณิปินิมีนติกายะสัมปัสเสปินิมีนติยํปิทั้งกายะสปจปจยาปจติเวท يتي ตังสุขังวาทุกขังวาทุกขสมุสุขังวาตัสสมีปินิมีนติมนัสมีปินิมีนตินัมเมสปินิมีนติมโนวิญญาณิปินิมีนติ มโนสัมผัสเสินิมิตติยามปิทางนมโนสัมผัสจะปัจจยาวปัจเจติเวทายทังสุขังวาทุกขังวาทุกสุโมสุขขังวาตัดสมิงปินิมิตตินิพิกังวิราชติวิราคาไม่หมดจะมีติวมมดตัดสมิงไม่มุตมีติยานังโหติคีนาชาติวิสิตังภมัสจริยังกัดตังการณนิยังนาปารังอิทธตายติปชานาติติอิทธามวโวจาภะคะวาอัตตะมะนา พิขุพคกวัตโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจัปนาบุรยากะระนัสมินพันยะมาเนตัสสะพิขุสหัสสะอนุปาทายะอัสเวหิจิตานิวิมุจจิงสุติบทที่สามอนันตลักขณะสุตังเอวังเมสุตังเอกังสามยังพระขาวาภารานสียังพรหะ วิหารติอิสิปะนนเนเมิคทาเยตันตระโขภควาปจัจจวิขเยาพิขุอมันเตสีรูป,ปัง พิกเวอนันตารูปัญจะหตทางพิกเวอัตตาอภวัสานายิทังรูปังอภาทายะสังวเตยยาะเพตจะรูเปเอวังมีรูปังโหตุเอวังมีรูปังมาโหสีติจักโขพิกเวรูปังอนันตาตัสมารูปังอภาทายะสังวรเตติจะนาจารมพติรูเปเอวังมีรูปังโหตุเอวังมีรูปังมาโหสีติเวทนาอนันตาเวทนาจะหตทางพิกเวอัตตาอภวะสานายิทังเวทนาอภาทายะสังวเตยยาะเพตจะเวท เวทนายะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาโหสีติยัสมาจักโกภิกขเวเวทนานันตาตัสสะมาเวทนาภาทยยะสังวตตินาจะลัมปติเวทนายะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาโหสีติสัญญานันตาสัญญาจะหิตทางภิกขเวอัตตาอภวสานายทังสัญญาภาทยยะสังวตเตยัสลภิตาจะสัญญายะเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาโหสีติ ยสมาจากโหพิกเวสัญญานันตาตัดสมาสัญญาภัทายสังวัตตินาจะลัพัติสัญญายะเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาโหสีติสังคารานันตาสังคาราจะหิทางพิกเวอตตาอภวัสสุอภวัสสันสุนัยิทางสังคาราภทายสังวัตเตยุกนาภเทธะจะสังคารีสุเอวังมีสังคาราโหตุเอวังมี สังขารามาเฮสุนติยสมาจักรโขพิคเวสังขาราอนันตาตัสมาสังขาราอาภัตญาสังวัตตินาจลัมพติสังขารเดสุเอวังเมสังขารามาสังขาราโอตุเอวังเมสังขารามาเฮสุนติวิญญาณังอนันตาวิญญาณัจัยเฮทังพิคเว อัตตาอภวะสานยิทังวิญญาณังอภาทายสังวัตยะยัลเพทัตจะวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาหสิติยัสมาจักหัวพิกเววิญญาณังอนันตาตัสสมาวิญญาณังอภาทายสังวัตตินะจะลำพัิวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังหตุเอวังมีวิญญาณนงมาหสีติตังกินวัฏฐะพิกเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยัมปานิจังทุกขังวาตังสุขังวติทุกขังพันเต ยมปานานินจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกาลังนนตังสมโนปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมดถาภิกขวเวทนานินจังวานิจังวาติอิจังพันเตยมปานานินจังทุกขังว่าตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปานานินจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกาลังนุตังสมโนปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมดถาภิกขวสัญญา นิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยนิจังทุกอยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยยัมปานานิจังทุกขังวิวิปารินามาธรรมังกาลังนุตังสัมมุทุกัสสิตุงเอตังมะมะเอโสมาสมิเนะเอโสอัตติโนเหตังพันเตยังกินมัจจทะพิคเวสังขารานิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวิปารินามาธรรมังกาลังนุตังสัมุตุ ทุกขังวาตัางสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานนิจังทุกขังวิปปริณามะธรรมังกลาลังนุตังสามนุป,ปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสอมัสมิเอโสเมอตัตติโนเหตังพันเตตังกินมัจทะพิกวีวินจานังนินจังวานินจังพันเต อนิจจังวัติอนิจจังพันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกาลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหานัมัสนิเอโสมีอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาเห ติหะพิกเวยังกินจิรูปังอติตานะคตาปัจจุปัดังอัตถังวาพหิทธาวาโอฬาลิกังวาสุขุมังวาพิตังวาปณิตังวาหันทุเรถันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนสุหามัสมินะเมสุอัตตาติเอวะเมตังยัถาภูตังสัมมัถปัญญายะทธทัพพังยากาจิเวทนาติตานะคตาปัจจุปัด ปันหาอัทาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุภมาวาหินาวาปนิตาวายาจูเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนสหามัสมินะเมสุอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังยามัตปัญญายะทัตถะพังยากาจิสัญญาติตานณคตาปัจจุปนาอัทาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุภมาวาหินาวาปนิตาวายาจูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนสหามัสมินะเมสุอัตตาติเอวะเมต เมตังยถาภูตังสัมมติปัญญายัตถทพังเยเกจิสังขาราติตานาคตะปจุปนาอัตถาวะพิทาวาโอาลิกาวาสุขมังวะหินังวะปนิงตาวะเยจูเรสันติเกวาสัพเพสังขารานิตังมะมะเนโสหามาสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมติปัญญายัตถทพัง ยังกิญจ um ิวิญญาณัง so อัตติตานะคตะปัจจุบ at ันังอัตถทังวะปหิทถาวะโอราลิกังวะสุมังวะหินังวะปะนิดังวะยันทุเรสันติเกวะสัพพังรูปวิญญาณังเรตังมะมะเนโสหะมัสสะมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตัง ยถาภูตังสามารถปัญญายะทัทัพพังเอวังปัดสังพิกเวสุตตะวะอริยสาวกโกรูปสมิงปีนิมินตติเวทนายปีนิมินทติสัญญายปีนิมินทติสังคารีสุปีนิมินตติวิญญาณสมิงปีนิมินตตินนิพิตทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติยานังโตติกนาชาติวิสิตังพมจริยังกัตตังการณนยัง นาปรังอิทธตายาติปชนาติติอิทัมโวจะภะคะวะอัตตะมะนาปัญจวัคคียาพิขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปะนาเวยาการนาสมิงพิญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอสเวหิจิตตานิวิมุตติงสุติ